สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ รักเหมือนลูกแท้ๆอีกคน นาตาลีอวยพรวันเกิด น้องอชิ ด้านโบ ชญาดา โผล่คอมเมนต์ทันที บอกเลยว่าหลายคู่แม้เลิกรากันไปแล้ว มองหน้ากันไม่ติด เพราะเมื่อนึกถึงความหลังในอดีต ยิ่งทำให้ต้องเจ็บช้ำใจ แต่เรื่องพวกนี้ไม่เกิดกับครอบครัวนี้ ระหว่างโบชญาดา และฟลุ๊คเกริกพล ครั้งหนึ่งเคยเป็นครอบครัวเดียวกัน จนมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องอชิ แต่เมื่อผ่านมาก็มีเรื่องที่ต้องทำให้ครอบครัวถึงทางตัน ถึงแม้ว่าความเป็นครอบครัวจะแตกสลาย แต่ความเป็นพ่อแม่ยังคงอยู่ ไม่ว่าทั้งคู่จะมีงานอะไร เจ้าตัวก็มักจะเชิญครอบครัวของอีกฝ่ายมาร่วมด้วยเช่นกัน งานนี้บอกเลยว่าสตรองกันทั้งครอบครัวจริงๆ นี่แหละถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคมไทย ถึงแม้จะเลิกกันไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องอชิ ทางด้านนาตาลีร่วมอวยพรวันเกิดน้องอชิ แม่โบโผล่คอมเมนต์ขอบคุณ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆ โดยนาตาลีอวยพรวันเกิดน้องอชิผ่านทางอินสตาแกรมว่า Happy 19 to อาชิ จาก 6 ขวบถึง 19 ได้เห็นการเจริญเติบโตจากวันที่เป็นเด็กน้อยจนถึงวันนี้เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว บอกได้เลยว่าดีใจที่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันกับอาชิ ภูมิใจแทนพ่อกับแม่ของอาชิมาก และเบบีนาตาชาโชคดีจริงๆ ที่ได้มีพี่ชายที่สวีท น่ารัก สุภาพจิตใจดีแบบนี้ ขอให้อาชิเป็นคนดี มีความสุข เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะครับ Love you always ซึ่งงานนี้โบชญาดาอดีตภรรยาของฟลุ๊กได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า Thank you for your love ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ